เมื่อฉันยังเป็นคนเก่า แต่เธอต้องการคนใหม่ ถูกบังคับให้ยอมโดยไม่เต็มใจต้องจบกันไป แต่คงไม่ยากอย่างนั้น ให้ฉันทำใจได้ทัน จะให้คุยเป็นแค่คนรู้จัก ก็ไม่รู้จะพูดอะไร มันยังไม่ได้มันยังไม่ง่ายมันยังไม่ใช่เวลาทำใจไม่ได้มันก็ไม่ง่ายจะให้ไปคุยอย่างนั้นจะให้ฉันนะเห็นเธอเป็นคนอื่นยังไม่พร้อมใจมันหายทุกครั้งที่เธอโทรมาอยากจะคอยใครมารับแทนที่ บอกว่าฉันไม่ว่างคุยบอกว่าฉันไม่ว่างพอบอกให้รู้ว่าไม่ต้องโทรมาอีกใจมันหายทุกครั้งที่เป็นเบอร์เธอก็คงไม่มีอะไรต้องคุยลบเบอร์ไปเลย ให้เหมือนที่เธอลบฉันไปจากหัวใจ อยากขอเวลานานหน่อย ปล่อยให้ฉันลืมเธอสักพัก ไม่ต้องพบเห็นหน้าไม่ต้องรู้จักก็อาจจะดี มันคงจะยากกับฉัน แต่สักวันคงลืมได้เอง เรื่องแบบนี้ฉันนั้นทำไม่เก่ง ก็ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง มันยังไม่ได้มันยังไม่ง่ายมันยังไม่ใช่เวลาทำใจไม่ได้มันก็ไม่ง่ายจะให้ไปคุยอย่างนั้นจะให้ฉันเห็นเธอเป็นคนอื่นยังไม่พร้อมใจมันหายทุกครั้งที่เธอโทรมาอยากจะคอยใครมารับแทนที่ บอกว่าฉันไม่ว่างคุยบอกว่าฉันไม่ว่างพอบอกให้รู้ว่าไม่ต้องโทรมาอีกใจมันหายทุกครั้งที่เป็นเบอร์เธอก็คงไม่มีอะไรต้องคุยลบเบอร์ไปเลย ให้เหมือนที่เธอลบฉันไปจากหัวใจ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครัับ
บนะฮะและนี่คือวงแพนเค้กนั่นเองครับผม
เต้
นะฮะเข้ามาเล่นโชว์สดๆเลยทีเดียวนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าใจหายจากโปรเจกต์
ครับ ใจหาย
Calling Love 2 นั่นเองครับ
ครับเมื่อกี้ผมติดใจมากเลยตัวเมื่อกี้ปีปีของพี่ฮะ
เนี่ยครับ
คืออะไรครับพี่
เขาเรียกว่าคาซูครับ
ปี
คาซู
เป็นเครื่อง percussion อย่างหนึ่งครับ
เหรอครับ
ครับเอาไว้เป่า
แล้วมันคือเป่าแล้วเป็นเสียงได้เลยเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับทำเป็นใช้ปากเราเป็นเมโลดี้เลย แต่ว่ามันจะต้องแบบ ถ้าจะให้ดังดีอะเราต้องทำแบบตูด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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะดังออกมาเป็นเสียง ถ้าเป่าเฉยๆปูดปูดอะไม่ดังครับ
อ๋อ คือเป่า <laughs> ไม่ได้ต้องตุ๊ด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 
ไม่ดัง ใช่ต้องตูดตูดตืดตืดอะไรใช่ครับ
ถึงจะมีเสียง
เดี๋ยวยังไงคุยขอไลน์พี่ไว้คุย
ครับพี่
หลังรายการก็ได้
ส่วนตัวในมือผมเลย
ก็ดีครับ
ครับผมนะ
เดี๋ยวขายของไม่ทัน
ครับผมเดี๋ยวเราพูดคุยถึงเพลงนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะกับการมาร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้เป็นไงมาไงได้เข้ามาอยู่ใน
ฮะ ครับ
Calling Love 2 เนี่ยฮะ
ก็เท่าที่ไปได้ไปพูดคุยกับพี่ๆทีมงานเขาบอกว่าใน Calling Love 2มันมี 9 ศิลปินแล้วที่เป็นแบ่งแยกเป็นแนวต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็คือมีทั้งแบบอารมณ์แบบดีว่ารุ่นเล็กก็มีแบบน้องพลอยอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืม อืม
เดอะสตาร์มีพี่ปีเตอร์ผู้ชายอบอุ่นมีเพลงให้กำลังใจพี่พี่วัชรวลีก
ครับ อืม
็คือแบบยังขาด แนว K-POP อยู่
อื
แบบนี้เป็นต้น
ม คือเพลงนี้เวลาโชว์สดนี่เต้นกันทุกเม็ดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชัดจากหน้าตา ครับเห็นพวกเราซ้อมเต้นกันอยู่ฮะ
ขาแข้งไม่ขี่
ครับผม
แต่วันนี้มาแบบอะคูสติกเนาะพี่เนาะ
กันเลย
ครับ
เลยไม่ได้เต้นเท่าไหร่
ไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นเสียใจมากเลยฮะ
นะก็เลยได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้นะครับเพราะขาด part นี้
เป็นเพลงร็อกครับจริงๆเป็นเพลงร็อกที่ฟังง่ายๆหวานๆอะไรเงี้ยฮะตามสไตล์แพนเค้ก
ครับครับ นะถ้าพูดถึงเนื้อหา Calling Love เนี่ยเขาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพลงใจหายนี่เนื้อหาลิงก์กันประมาณยังไงบ้าง
โทรศัพท์เนาะ
ก็เป็นมุมมองของคนที่เลิกกันไปแล้วครับแล้วก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ทำใจอยู่
อืม
แต่ก็คือทุกครั้งที่ใจหายเราก็มานั่งคิดก็คืออาการของคนใจหายที่แบบ ในช่วงระยะเวลาที่เพิ่งเลิกเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือ
อืม
แค่เขาแสดงความห่วงใยแค่เห็นหน้าจอโทรศัพท์อะครับ
อืม
เวลาเขาโทรเข้ามาเนี่ย
อืม
ใจเรามันก็แบบ มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับใช่วิววิว
วิววิว
หรือว่ากดเข้าไปดู
วิว
ครับ
ภาพหรือว่าคลิปที่เราเคยถ่ายไว้เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ทุกอย่างเกี่ยวโทรศัพท์หมดเลยครับ
อ๋ออารมณ์นี้นั่นเอง
เพลงนี้นี่คือมาจากชีวิตใครหรือเปล่าฮะหรือว่าใครเป็นคนแต่งเพลงนี้
เอาเป็นพี่โจครับพี่โจที่
อืม
เคยเป็นมือกีตาร์คนเก่าของเราแล้วก็จริงๆแกก็เป็นโปรดิวเซอร์ในทุกๆอัลบั้มอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็ถือว่าได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งในรอบ2 ปี
อืม นะก็เรียกว่าพี่โจก็ยังไม่ได้หายไปไหนจากแพนเค้กนั่นเองก็ยังร่วมงานกันอยู่
ไม่หายไปไหน ใช่
นะครับก็นี่ก็คือ part ของเนื้อหานั่นเองครับแต่ที่พูดถึงไม่ได้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับ
ครับ
ครับ
ผมพูดเข้า
พระเอกหล่อมากนะ
ผมเคยพูดเข้าเพลงนี้เนี่ย
ครับ
ฟังเพลงแล้วดูเนื้อหาแล้วโอ้พี่นิ้งหน่องร้องได้อินได้ซึ้งมากคือเศร้ามากครับ
ขัดแย้ง
คือฟังแล้วน่าจะเป็นเพลงที่ MV ที่ต้องเศร้ามากแน่
ใช่แล้วผมยังไม่ได้เห็น MV ตอนพูดเข้านะตอนนั้นแล้วบอกคุณผู้ชมว่าเตรียมต่อมน้ำตาแตกกันได้
ๆครับ เตรียมภาชนะไปเลย
แตกจริงๆครับแต่เป็นฮาแตกซะอย่างนั้น
ครับ
ใช่
มันออกมามุมนั้นได้ยังไงครับมิวสิกวิดีโอฮะไหนลองขยายหน่อยได้ไหมฮะ
ก็จริงๆจริงๆคอนเซปต์ของเพลงใจหายนะครับมันจะพยายามทำให้ย้อนกลับไปสู่แพนเค้กยุคแรกตั้งแต่ตัวเนื้อเพลงแล้วก็ตัวดนตรีแล้วทีนี้ MV ก็มาคิดเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้ย้อนกลับไปสู่ยุคแรกอีกครั้งหนึ่งก็คือเราตีโจทย์จากเพลงใจเย็น
ครับ
เพลงก๋วยเตี๋ยวหน้าใสที่ MV ตอนนั้นเราเป็นแบบว่ายิ้มยิ้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
กวนๆหน่อยในสไตล์ของวง
คราวนี้เราก็เลยอยากได้ให้มันแบบคูณเข้าไปอีก10 เท่าก็เลยเอาเป็นแบบฮาๆเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้เป็นพระเอกเป็น พี่โมดสุดหล่อ
ครับ
ครับผม
มารับบทเป็นพระเอกร้อยล้านที่หนีความรักมา
ผู้ชายที่จะ เกิดมาเพื่อฆ่าณเดชน์และเจมส์จิ
หล่อมากจริง
ใช่ฮะ
คือหล่อค่า
ใช่ครับผม
ครับผมเลี้ยวฟันค่า
ขบ
เป็นเรียกว่า
เฉาะเฉาะ
นักแสดงที่เป็นการจัดฟันแบบใหม่จัดฟันแบบ
ๆครับ
จากด้านใน
จัดออกครับผม
จัดออก
จะออก
จัดออกนั่นเอง
จัดจากข้างใน
ใช่แล้วโหแล้วมีตอนจบ MV มีฉุดกระชากลากถูนางเอกกอดขาพระเอก
ครับ นางเอกน่ารักมาก
แล้วผมนั่งดูมิวสิกวิดีโอแล้วแบบ
ครับ
เธอเสียดายอะไรเขาเนี่ย <laughs> อยากเข้าไปใน MV อยากกระโดดเข้าไปเสียดายอะไรเสียดายอะไรกันอยู่
เออ
<laughs> มาทางนี้ดีกว่าอารมณ์ประมาณนี้ก็คือฉีกไปในสไตล์ที่แบบเป็นภาพความกวนที่หลายคนคุ้นเคย
ครับ
ครับผม
นะฮะจากแนวของวงแพนเค้ก
อยากให้แบบอยากให้คนทั้งฟังเพลงแล้วก็ดู MV นึกถึงแบบแพนเค้กยุคแรกๆประมาณ 6-7 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คืออยากให้ความรู้สึกของแฟนเพลงกลับมา
ถึงจะเศร้าอยู่แต่ก็มีแง่มุม
อืม
ใช
อารมณ์ดี่ได้
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วนี่ MV ปล่อยมาแล้วมีกระแสเป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ
ส่วนมากเป็นคอมเมนต์ใน YouTube อะครับ
ครับ
อืม
แบบว่า
ไปอ่านบ้างไหมฮะ
ก็จะมีพูดถึงพระเอกเยอะ
ครับ
แล้วก็พูดถึงโทรศัพท์เนี่ยว่าทำไมมันทนจัง
ครับ
อ่า
แล้วก็
เออ
มีบอกว่าตอนหลับตาฟังเพลงเนี่ยโหเศร้ามากเลยน้ำตาจะไหลแต่พอลืมตาแล้วโอ้โหพี่
แต่พอลืมตาดู MV เท่านั้น
ทำไมพี่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดถึงบทสรุปอะครับบทสรุปตอน
ครับ
ครับ
ท้ายประโยคตอนท้ายที่แบบว่า
อ่า
เขาไปอ้อนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีประโยคทีเด็ดบอก
อืม
หน้าอย่างหมิวไม่คู่ควรกับพี่หรอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใจหายเลยละสิ
เออ
ทีเด็ดเลยฮะ
เนี่ยสะเทือนเลยถ้าชีวิตจริงเนี่ยไอ้พระเอกนี่ต้องแบบต้องมีอะไรดีสักอย่างต้องใช้เงินหรืออะไรเนี่ยสักอย่าง
อ่า
ชีวิตถึงได้แบบว่าดูยิ่งใหญ่สำหรับผู้หญิงคนนี้ขนาดนี้อารมณ์ประมาณนี้นะแต่ก็เป็น
เออนะ
part ที่หลายคนที่เคยคุ้นกับกลิ่นของแพนเค้กครับนะฮะที่นอกเหนือจากเพลงสนุกหรือเพลงเศร้าเนี่ยก็จะมีความกวนนะฮะหรือว่าความอารมณ์ดีอยู่ในเพลง
ครับ ครับ
ใช่ครับ
นะฮะในมิวสิกวิดีโอด้วยนั่นเอง
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นเพลงเดี่ยวโปรเจกต์นี้
อย่างนี้ถามถึงผลงานของแพนเค้กได้ไหมฮะว่าอัลบั้มของตัวเองเนี่ยจะมีให้เราได้ยินกันเมื่อไหร่ฮะ
ได้
ก็ตั้งแต่ที่เราอัลบั้ม1ถึง5เกริ่นกลับไปก่อนเราออกอัลบั้มปีต่อปีครับแล้วก็
ครับ ครับ
พออัลบั้มชุดที่5เราก็แบบตกลงกันว่าเราชักเป๋ๆแล้วนะ
อืม
อะไรเงี้ยก็คือแบบพักหาไอเดียกันหน่อยไหมสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยครับพักไปพักมา2
อืม อืม
ปี
ครับผม
<laughs> ไม่รู้พักไงใช่ครับ
ติดลม ติดลม
ก็เมื่อตั้งแต่ต้นปีนี้ฮะก็เริ่มทำ demo ได้ 2-3 เพลงละแต่เผอิญว่ามันมีโปรเจกต์นี้เข้ามาก่อนอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกสิ่งที่แบบไม่เคยทำเลยคืออยู่มา7
ครับ
ปีแล้วไม่เคยร่วมงานกับคนอื่นเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ต้องรีบคว้าไว้
อืมนะฮะก็มาลองชิมลางไว้ก่อน
ครับ ก็รอดูต่อไปว่าของตัวเองเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
เพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกัน
มา นะแต่ใครที่เป็นแฟนคลับของแพนเค้กยังไม่หายไปไหนแน่นอนกำลังจะกลับมาอีกครั้งด้วยนะ
ไม่รีบไม่รีบ ครับผม
ครับ
ฮะก็ต้องติดตามกันให้ได้แล้วกันนะครับแล้วก็นี่วันนี้นะฮะก็มี
เมื่อสักครู่นี้มีน้องๆส่ง SMS มาถามพี่แพนเค้กด้วยนะฮะ
ใช่
ก็มีน้องคนหนึ่งถามว่าถ้าเกิดพี่ที่วงแพนเค้กสามารถ featuring กับนักร้องหญิงได้เนี่ยอยากจะ featuring กับใครฮะ
คำถาม
มันดู featuring มากเลย คนที่เหมาะกับการตอบคำถามนี้
คำถาม
พี่เบนครับพี่เบน
ก็ ชาชาลั่นครับ เพราะว่าตอนแถลงข่าวเคยเล่นให้เขาด้วยรู้สึก
ไม่
ชาชารามนรงค์
ว่าน้อง ใช่
น้องชาชา
ร้องดี
เหมือนแบบว่าเคยร่วมงานกันรู้ทางกันอยู่
ไม่มีมุกเลยเหรอ
ไม่มีครับผม
มาจริงจัง
เอาคุณคาดหวังไว้เยอะเหรอครับ
อ่ะพี่นิ้งหน่องพี่นิ้งหน่องครับเต็ม
<laughs> นึกถึงโยนไป
เอาละคิดไม่ทัน
หญิงลีไหมหญิงลี
เออน่าสนใจฮะใช่
นะผมว่าหญิงลีกับแพนเค้กก็น่าจะไปกันได้นะ
น่าไปกันได้น่าไปกันได้
โอ้ยสบาย
ใช่ตอนนี้กำลังพยายามแกะเพลงเขาเล่นอยู่
ครับผม
อ่ะแกะได้แล้วเหรอ
นั่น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 
รับงานเป็นแพ็คคู่หญิงลีไปเลยทีเดียวนะฮะมีอีกคำถามครับอยากรู้ว่าพี่นิ้งหน่องเนี่ยมีการสร้างอารมณ์อย่างไรก่อนร้องเพลงเศร้าทำให้คนฟังอินกับเพลง
น่าสนใจ ก็อ่านให้มันก่อนเข้าห้องอัดอะไรเงี้ยครับก็คืออ่านให้มันแบบเข้าใจทุกบรรทัด อย่างเนื้อเพลงที่เขาพิมพ์มาคนแต่งพิมพ์มาอะไรเงี้ยครับก็คือแบบพยายามทำความเข้าใจกับมันอะไรเงี้ยครับ ใช่แค่นั้นเองก็คือเข้าใจ ให้ได้อะว่าเราเป็นคนร้องเราเป็นคนสื่อออกไปเราคือเข้าใจให้ได้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรอะไรเงี้ย
ครับผมนะแล้วก็อีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะฮะเขาบอกว่า เพลงใหม่ๆของพี่แพนเค้กที่ถ้าจะปล่อยมาในอนาคตเนี่ย จะมีการหยิบแนวอื่นมาใส่บ้างไหมเช่นลูกทุ่งหรือฮิปฮอปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ตอนนี้มี demo อยู่ในมือสามเพลงนะครับ
ครับ
ก็ มี3แนวเลย
โอ้ ประมาณยังไงบ้างฮะ
<laughs> ฮิปฮอปก็มีเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยในเพลง medium หรือเพลงเร็วของอัลบั้มของแพนเค้กเนี่ยมันจะมีท่อนแรปอยู่ทุกท่อนอยู่แล้วครับ ทุกเพลงอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อาจแต่มันน้อยไปอะไรเงี้ยครับอาจจะเอามาใส่แบบเยอะขึ้นกว่าเดิมก็ได้อะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ก็รอดูต่อไปว่ามันจะออกมาเป็นแนวไหนอยู่ในช่วงเวลานั้นว่าเราชอบอะไรเราอยากจะสื่อสารอะไรมากกว่าต้องรอดู
นะฮะก็ต้องติดตามกันให้ได้ครับกับ2ปีที่ไปหา inspiration กันมาครับดูซิไปได้อะไรกันมาบ้างนะฮะก็ต้องเฝ้ารอครับสำหรับใครที่ติดตามแพนเค้กอยู่ครับแม่พี่ๆเขากลับมาแล้วนั่นเองนะฮะยังไงก็ไปชิมกับซิงเกิลนี้กันก่อนละกันนะครับใครที่ชื่นชอบอยากให้พี่นิ้งหน่องนะฮะฝากได้เลยครับดาวน์โหลดอะไรยังไงบ้างฮะ
โอเค อันพูดเกริ่นก่อนดาวน์โหลดแล้วกันนะครับก็
ครับผม
หายไป2ปีครับแล้วก็มันเป็นครั้งแรกครับในรอบ7ปีที่เราทำงานร่วมกับทีมงานอื่นเพราะฉะนั้นจากที่เราเคยตั้งใจทำงานของตัวเอง 100% เนี่ยตอนนี้คือแบบไปร่วมงานกับคนอื่นก็คือไม่อยากให้คนอื่นผิดหวังอะไรเงี้ยครับก็คือเพิ่มไป 200% เลยรับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็หวังว่าเพลงใจหายหรือว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ยมันจะมอบความสุขสำหรับแฟนเพลงแพนเค้กทุกคนนะครับ
ครับผม
นี่มีคนซ้อมมาประโยคต่อไป
ดาวน์โหลดครับพี่เบนครับ
ดอกจัน123ครับ2525ครับโทรออกเลยครับ
2525นั่นเอง
สนับสนุนพวกเราด้วยครับ
ครับผมนะฮะ
แล้วฝากแฟนเพจด้วยครับ
ครับ
ครับ
แฟนเพจของ แพนเค้ก ครับ facebook.com/thepancakeband ครับเข้าไปกดไลค์กันแล้วก็เรามีอัปเดตข่าวสารรูปภาพต่างๆแล้วก็มี Instagram ของสมาชิกทุกคนบอกไว้อยู่ในนั้นครับผม
น นะอ่ะก็เข้าไปติดตามกันได้ครับใครที่เป็นแฟนคลับของแพนเค้กนั่นเองครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆแพนเค้กมากๆนะที่เข้ามาโชว์สดๆและเข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ
ครับผมยินดีเลยครับ ครับผมขอบคุณครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี